ทำเอาคณะกรรมการถึงกับลำบากใจกันเลยนะคะ กับการคัดเลือก สิบ ทีมที่จะผ่านเข้ารอบ ในโครงการสุดยอดแนวคิดธุรกิจคนรุ่นใหม่ออมสินจากร้อยสู่เงินล้านปี สอง ค่ะ ซึ่งท่านคณะกรรมการนะคะ ได้มีการประชุมกันพิจารณาเจาะลึกในแต่ละแนวคิดธุรกิจจากร้อยทีม ที่น้องๆได้ปรับแก้ผลงานส่งกันมาใหม่ให้เหลือเพียง สิบ ทีมสุดท้าย เข้าสู่รอบโคชชิ่งกับกูรูทางด้านธุรกิจต่อไปค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้ง สิบ ทีมนะครับ ที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาสิ่งที่ทางกรรมการเองอยากจะ ให้กำลังใจนะก็คือว่าในวันที่นำมาเสนอโครงการกับกับคณะกรรมการในวันสุดท้าย อยากให้มองในมุมของการต่อยอดนะครับมองในหลายด้านในเรื่องของธุรกิจ
ชมผลงานที่ผ่านเข้ารอบ สิบ ทีมสุดท้ายได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ร้อย ทู มิลเลียน ดอท คอม แล้วมาลุ้นกันนะคะว่าผลงานของทีมใดจะคว้าเงินล้านไปครองค่ะ